ลูกหลานที่รัก วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์
วันนี้ก็มาเล่านิทานสู่กันฟัง
ที่ 10 สิงหาคม 2530
เผอิญวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 10 สิงหาคม 2500
ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง มองดูท้องฟ้าใสสว่าง เป็นที่สบายใจ วันนี้ก็มาคุยกัน คือเล่านิทานเรื่องของจุไล ก็เป็นการบังเอิญจริงๆที่วันนี้เป็นวันพระ บรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนา ต่างคนต่างก็ตั้งใจไปรักษาอุโบสถศีล ไปที่วัดตอนเช้านำอาหารไปทำบุญถวายพระ รับศีลแล้วก็ตั้งใจสวดมนต์เจริญภาวนาจุไลก็มีโอกาสได้ทำบุญกับแม่ แต่พอตอนเย็นสวดมนต์เสร็จ ถึงเวลาค่ำเล็กน้อย ออกมาชมพระจันทร์เต็มดวงมีความสว่างมาก เธอก็มีความสุขใจมองดูดวงดาวทั้งหลายเท่าที่เคยไปเที่ยวมา แต่ได้ว่าวันนี้จุไลสนใจเรื่องดาวพระศุกร์ เพราะว่าดาวพระศุกร์นี่มองไปทางทิศตะวันตก มีแสงสว่างมาก เธอก็มีความรู้สึกว่าดาวดวงนี้ คงจะมีของมีค่ามากเช่นเพชรนิลจินดาเป็นต้น จิตก็นึกอยากจะไปชมดูดาวพระศุกร์ เวลานั้นจิตของเธอกำลังอยู่ในห้วงของสมาธิเล็กน้อยที่เรียกว่าอุปจารสมาธิ จิตก็นึกถึงอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า พระอริยะและก็พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสาวกทั้งหลาย รวมทั้งท่านผู้มีคุณทั้งหลาย โดยคิดว่าถ้ากำลังบุญใด ไม่เกินวิสัยที่พระพุทธเจ้าก็ดี พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดี พระอริยสาวกก็ดี เทพเจ้าทั้งหลายและท่านผู้มีคุณทั้งหลายก็ดี จะช่วยให้รู้จักคือไปแดนดาวพระศุกร์ได้ก็ขอได้โปรดช่วยเวลานี้เธอคิดสั้นๆแบบนี้แล้วลมก็จับอานาปานุสติกรรมฐาน คือลมหายใจเข้าออก ตั้งใจตามที่แม่เคยสอน ในที่สุดอารมณ์ใจของเธอก็เข้าสู่ฌาน ฌานนี้เข้าถึงก็เป็นฌานสี่ อาศัยที่ก่อนภาวนาเมื่อเข้าฌาน จิตตั้งใจจะไปดูดวงดาวพระศุกร์ จิตก็ล่องลอยไปสู่เขตของดวงดาวพระศุกร์ทันที การไปอย่างนี้ลูกหลานที่รัก ไม่ต้องไปตามอันดับ ตามธรรมดาสภาพของจิตมีการคล่องตัวมาก ถ้าตั้งใจว่าจะไปที่ไหนก็ไปตรงที่นั่น ไม่ต้องเดินตามอันดับ พอไปถึงใกล้ดวงดาวพระศุกร์ ยืนอยู่นอกขอบเขตคือในอากาศไกลจากดวงดาวพระศุกร์ก็เรียกว่าหลายร้อยหรือหลายพันโยชน์ แต่อาศัยอารมณ์ใจที่เป็นทิพย์ มีร่างกายที่เป็นทิพย์ เพื่อการไปไม่นำร่างกายเนื้อไปด้วย ก็พิจารณาดูดาวพระศุกร์ ความจริงดาวพระศุกร์นี้อยู่ไกลๆสว่างมาก คนหลายๆคนถ้าไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ ก็จะมีความรู้สึกว่าดาวพระศุกร์จะมีความใสเหมือนแก้ว เหมือนแก้วที่มีการสะท้อนแสงจากพระอาทิตย์ แต่ถ้ามองไปจริงๆก็รู้จักความจริงว่าความจริงดาวพระศุกร์ไม่ใช่แก้ว มองด้านไกลๆก็เห็นดาวพระศุกร์ทั่วดวงดาวพระศุกร์ก็คือโลกโลกหนึ่งนั่นเอง มองไปภายนอกของดาวพระศุกร์ เห็นก้อนเมฆลอยมา ลอยเคลื่อนไปเคลื่อนมาเหนือและนอกดาวพระศุกร์ ต่อไปก็มองทะลุเมฆเข้าไป เห็นดวงดาวพระศุกร์ชัด ตอนนี้ถ้าเรียกว่าดาวพระศุกร์ก็ไม่ถูกแล้ว เพราะความแพรวพราวของดาวพระศุกร์ไม่มี หรือถ้าจะมีก็คล้ายๆกับว่าหิมะ จับตัวมันยอดหญ้าและยอดไม้ ต้องแสงอาทิตย์แพรวพราวพอสมควร อันนี้ส่วนที่มีแสงแพรวพราวนั้นก็เป็นแสงด้านท้ายของดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์หันหัวเข้าหาพระอาทิตย์ แต่ก็ไม่ใช่อยู่ติดพระอาทิตย์เลยทีเดียวห่างมาก ด้านหัวของดาวพระศุกร์ เข้ามาถึงประมาณกึ่งกลาง ในตอนนี้จะรู้มีความรู้สึกว่า เลี่ยนเตียนโล่งเหมือนกับคนหัวล้าน อีในหนึ่งถ้าไม่เคยเห็นคนหัวล้านก็ดูเขาหัวโล้น มีความโล้นไม่มีสภาพบ้านเรือน ไม่มีต้นหญ้าไม่มีต้นไม้ไม่มีธารน้ำ ถ้าจะเปรียบเทียบกับทะเลทรายดาวพระศุกร์ตอนนี้ยิ่งกว่าทะเลทรายเสียอีก ต้องมีสภาพคล้ายๆทะเลเพลิงเพราะมีความร้อนมากตั้งหัว เรื่อยเข้าไปเรื่อยเข้าไปตอนกลางดาวพระศุกร์จะรู้สึกจางจากความร้อน มีความร้อนไม่แตกต่างกับตะวันออกกลางเท่าไหร่นัก ในช่วงที่ตอนอ่อนจากความร้อนนี้ ลึกเข้าไปหน่อยมีพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีต้นไม้มีต้นหญ้ามีธารน้ำ มองไกลไปไกลใกล้ๆจากปลายดาวพระศุกร์ด้านเหนือ ก็รู้สึกว่าในตอนนี้ต้นไม้เขียวชอุ่มจัด มีหิมะมากปกคลุมดาวพระศุกร์ ยิ่งตอนท้ายดาวพระศุกร์ ก็มีธารน้ำมีต้นหญ้ามีน้ำค้าง และมีหิมะต่างๆเกาะใบไม้แข็งตัว ธารน้ำที่เป็นทะเลก็เป็นทะเลแข็ง รวมความว่าดาวพระศุกร์นี่มีสภาพไม่เหมือนกัน ขอทุกคนผู้รับฟังเมื่อทราบว่านี่เป็นนิทาน ความรู้สึกต่างๆจากนิทาน กับความรู้กับนักวิทยาศาสตร์ต้องไม่เหมือนกัน หรือถ้าอาจจะเหมือนกันก็เรียกว่านิทานเดาไปเหมือนนักวิทยาศาสตร์เข้า เมื่อมองดูแล้วเธอก็ทราบว่าดาวพระศุกร์มีสภาพคล้ายดาวพุธแต่ว่าดาวพระศุกร์ดวงนี้โตกว่าดาวพุธมาก มองไปดูดาวพฤหัสดาวพระศุกร์ก็เล็กกว่าดาวพฤหัส เธอจึงเข้าไปใกล้ดวงดาวพระศุกร์ อยากจะรู้ความจริง ตอนนี้ก็ไม่แวะลงพื้นดินของดาวพระศุกร์ ลอยละล่องเป็นอากาศดูรอบๆตอนด้านหน้าใกล้ความร้อน เรียกว่ามีความร้อนอยู่มากแต่ก็ยังพอไปที่อาศัยของสัตว์ทั้งหลายได้ ก็ปรากฏว่ามีบ้านช่องเรือนโรงน้อย น้ำก็หายาก บนผิวดินแห้งแกร่ง จุดการมีน้ำน้อยๆเธอก็เลยไม่ชอบใจ เลื่อนตัวไหลเข้าไปใกล้ๆเรียกว่าเข้าไปลึกเข้าไปอีก เกิดจะเป็นศูนย์กลางของความเย็น คือตอนที่เย็น ตอนนี้ก็เห็นต้นไม้งามชอุ่ม พืชพันธุ์ธัญญาหารมากมีผู้คนมาก ในดาวพระศุกร์มีบ้านเรือนโรงสวยสดงดงาม ไปดูถนนถนนเขาก็เรียบดี ไปดูคนก็มีความเรียบร้อย คนทุกคนเท่าที่มองเห็นจากอากาศ มีสภาพเรียบร้อยรู้สึกว่าเขาไม่มีการ ให้ความอันธพาลเกเรอาจจะไม่มี หรืออาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่มาก มองดูไปรอบๆอยากจะทราบว่ามีตำรวจไหม มีทหารไหม มีคนถืออาวุธเพื่อป้องกันอันตรายมีไหม มองดูจากอากาศลงไปดูภาคพื้นก็ไม่พบ ไม่พบคนที่ถืออาวุธ ไม่พบคนที่แต่งตัวพิเศษเหมือนตำรวจทหาร ไม่พบการยืนยาม ไม่พบการอยู่เวร ไม่เห็นสภาพของกองทัพ เธอก็ดูต่อไป ว่าดวงดาวพระศุกร์นี่มีอะไรเป็นที่น่าสังเกตบ้าง ยวดยานพาหนะของดาวพระศุกร์มีรถ รถยนต์มี แต่ว่าสภาพของรถยนต์ มีสภาพไม่คล้ายคลึงกับรถของเราเท่าไหร่นัก คือล้อน่ะมีเหมือนกัน เครื่องยนต์มีเหมือนกัน แต่สภาพของรถจริงๆมีสภาพโปร่งมีหลังคาสูง มีที่นั่งสูง ขณะนั่งไป เรียกว่าโชยกับอากาศได้ดีไปมองดูความเร็วของรถ ความเร็วของรถอาจจะมีมาก แต่ได้ว่าคนในดาวพระศุกร์เวลาขับรถขับไม่เร็วเกินไป ถ้าเทียบกับโลกชมพูกับโลกที่เธออยู่ ก็จะมีความรู้สึกว่าชาวโลกพระศุกร์ ใช้ความเร็วจริงๆของรถไม่เกิน40ไมล์ต่อ1ชั่วโมงเขาไปกันเรียบๆถนนก็โล่งไม่เบียดเสียดกัน การขับรถก็มีระเบียบคนแต่งตัวก็สวยยิ้มแย้มแจ่มใส กันไปดูในน่านน้ำน่านน้ำมีมากมีทะเลมีมหาสมุทรมีคลอง ในคลองในน่านน้ำเขาก็มีเรือยนต์ และก็มีเรือพายประเภทกรรเชียง ใช้พายธรรมดาไม่เห็น มีหรือไม่มีก็ไม่ทราบแต่ไม่เห็น มองดูเท่าไรก็ไม่เห็นเรือพายธรรมดาก็ไม่เห็นเรือทอก็ไม่เห็น แต่มีก็มีประเภทเรือกรรเชียง จับพายสองใบกรรเชียงถอยไปข้างหลังแล้วก็น่านน้ำก็มีความราบเรียบ สวยสดงดงามสะอาด ทางท่าน้ำก็รู้สึกว่ามีความราบรื่น มองดูไป ในอีกด้านหนึ่ง เธอก็อยากจะทราบว่ากองทัพอากาศของโลกพระศุกร์มีหรือเปล่า มองไปแล้วก็ลอยไปรอบๆไม่ใช่มองที่เดียวมองไปกันลอยไปรอบๆคนด้านใกล้จะถึงความร้อนกับความเย็น ก็ปรากฏมีเครื่องบิน เครื่องบินมีตามสถานีต่างๆมาก สถานีและท่าอากาศหนึ่งก็มีเครื่องบินมาก แต่มองไปดูทีว่าเครื่องบินรบ ที่มีสภาพเหมือนเครื่องบินรบของเรา มีการติดอาวุธ ติดจรวดมีไหม มองไปดูจริงๆเท่าไรก็ไม่พบ ไม่พบว่าเป็นเครื่องบินรบเธอก็สงสัยว่าบ้านเมืองนี้หนึ่งขาดตำรวจ ถ้าขโมยมีมากๆอย่างโลกชมพู ก็เป็นว่าชาวบ้านทั้งหลายไม่มีของจะใช้ ทางนี้เพราะอะไรเพราะขโมยเก็บหมด ไม่มีตำรวจปราบปราม และขอบเขตต่างๆไม่มีทหารระวัง จะเกิดการมีการรุกรานขึ้นมาก็จะถูกยึดประเทศเปล่าๆแต่ก็คือคิดด้วยเหตุผล ว่าในเมื่อคนทุกคนไม่มีใครเป็นตำรวจ คนทุกคนไม่มีใครเป็นทหาร การขโมยกันการข่มเหงกันอาจจะไม่มี และการรุกรานกันด้านชายแดนก็คงจะไม่มีการแย่งยื้อแย่งดินแดนก็คงจะไม่มี รวมความว่าตอนนี้เห็นบ้านเมืองสวยสดงดงาม มีถนนหนทางมากติดต่อกันเป็นสายตลอดโลกประสบ ความจริงมองแล้วมีความสุขใจมาก ตอนใดที่มีแม่น้ำขวางก็มีสะพานลอยสูง เรือก็วิ่งไปราบเรียบ คนก็แต่งกายผ้าไม่หนา ถ้าจะเทียบกันไปก็เหมือนกับคนในประเทศไทย แต่งผ้าบางๆแบบธรรมดาธรรมดา เธอก็คิดว่าตอนกลางส่วนนี้ระหว่างความร้อนกับความเย็น หมายความร้อนเข้ามาถึงประเภทเกือบจะอุ่น จากต้นตรงนี้ถึงท้ายตอนนี้ในตอนที่เห็นนี่ก็เป็นส่วนกลางๆคงจะมีความร้อนไม่มากมีความเย็นไม่มากเกินไป ฉะนั้นคนยังมีผ้าบางๆแบบประเทศไทย เธอก็สงสัยคิดว่าตอนปลายของโลกพระศุกร์จะเป็นยังไง ก็ลอยต่อไปอีก ตอนนี้ก็พบว่าน้ำที่ติดกับใบไม้ยอดไม้มีมาก และยอดหญ้าก็ชุ่มชื้นไปด้วยน้ำ เป็นเขตที่มีความหนาวมาก ผู้คนต่างๆก็แต่งกายด้วยผ้าหนาๆ เหมือนกับในอเมริกาในยุโรปบางประเทศเธอก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้คงจะหนาวจัด มองดูโลกแถวนี้ก็ปรากฏว่ามีตึกสูง และก็มีโรงงานต่างๆมาก พืชพันธุ์ธัญญาหารก็มาก แต่โลกนี้มองกันดูจริงๆถ้าจะเทียบกับโลกชมพู ดาวพระศุกร์ก็มีเนื้อที่มากกว่าโลกชมพูเกือบเท่าตัว แต่ว่าส่วนที่มันสิ่งที่มีชีวิตจะอาศัยอยู่ได้ ก็ดูว่าจะน้อยกว่าโลกชมพูเพราะตอนหน้าร้อนมากเกินไป อันนี้ก็มองดูไปว่าโลกที่มีตอนที่มีความหนาวมีอะไรเป็นพิเศษไหม ก็พบว่ามีโรงงานใหญ่ๆมีควันขโมง แสดงว่าคนทำงานคนออกจากโรงงานก็มาก ในดินแดนแถบนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนมีความร่ำรวยมาก ยานพาหนะก็มาก สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือมีลูกกลมๆที่อัดลมข้างในและแก๊สข้างในนั่นคือลูกบอลลูน มีลอยอยู่มาก สำหรับลูกบอลลูนนี้ ด้านหน้าก็ด้านหน้าส่วนที่ห้อย หมายว่าตัวอาคารที่ห้อยกับลูกบอลลูน มีใบพัด ด้านหาง ก็มีหางคล้ายๆเครื่องบิน แต่สภาพแต่งกันแตกต่างกันนิดหน่อย เวลาที่เขาต้องการจะบังคับเครื่องไปไหนก็เห็นหันหัวไปทางนั้นใช้เครื่อง เอาบอลลูนถ่วงข้างบน เป็นเครื่องเล่นสำหรับชาวบ้าน ก็รวมความว่า เครื่องบินประเภทนี้เรียกว่าเครื่องบินก็ได้ เรียกให้ถูกจริงก็ต้องเรียกว่าเครื่องเกาะเครื่องบินเครื่องบอลลูน หรือเรือเกาะบอลลูน เรือประเภทนี้ไม่มีการตกถึงกับเสียชีวิต เพราะบอลลูนเป็นสภาพถ่วง เวลาที่เขาจะขึ้นก็ปล่อยแก๊สหรือลม เข้าไปทั้งบอลลูนคือขยายเต็มตัวพาลอยขึ้นไปหลังจากนั้นก็มีเครื่องบินใบพัดที่เกาะอยู่ด้านล่างพ่วงอยู่บอลลูนยกเครื่อง ก็พาบินไปตามทิศทางที่ต้องการ ความจริงก็รู้สึกว่าดีปลอดภัยเป็นที่ใช้ของบรรดาประชาชนเพราะว่าปัญญาภาณะของชาวบ้าน ชาวบ้านใช้กันมากรู้สึกว่ามีความสะดวก ความจริงถ้าประเทศไทยเรามี ก็ต้องคิดเหมือนกัน ต้องตั้งตำรวจจราจรในอากาศแล้วมั้ง ดีไม่ดีเครื่องบินบอลลูนอาจจะชนกันบนอากาศก็ได้ ก็อาจจะมีมากเกินไป ของเขาที่นี่มีมากแต่ไม่มากถึงก็ต้องชนกัน รู้สึกว่าเครื่องบอกสัญญาณหลีกกันเขาว่าชัดเจนแจ่มใส ใช้เป็นกระแสไฟสี ถ้าเปิดสีแดงเลี้ยวทางไหน เปิดสีเขียวไปทางไหน เปิดสีเหลืองขึ้นบน เปิดสีใสลงล่างอันนี้เป็นต้น แม้ว่าเวลาบอลลูนหรือเครื่องบินที่เกาะเครื่องที่เกาะบอลลูน ไปสวนกันเขาให้สัญญาณว่าใครเลี้ยวทางไหนเปิดไฟด้านไหนไปด้านนั้น ก็รู้สึกว่าน่าจะมีความสุขต่อไปเธอก็ลอยมาด้านท้ายสุด ด้านท้ายสุดนี่มหาสมุทรเป็นน้ำแข็งทุกสิ่งทุกอย่างหนาวจัดเย็นมากแต่ก็มองไม่เห็นกลุ่มสุนัขกลุ่มสุนัขคล้ายๆกับสุนัขจิ้งจอก นี่รายการหนึ่งถ้าเรียกกันชัดๆง่ายๆคล้ายๆหมาจู จะเรียกสุนัขจูเขาก็ไม่เรียก เขาเรียกหมาจูชาวบ้านเรียกอย่างนั้น มีขนยาวมาก เกือบจะปิดตาทั้งหมด เดินไปเดินมาบนก้อนน้ำแข็งแบบสบายๆรู้สึกว่าหนาวขนาดไหนก็ตามเธอมีความสุข ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเธอเกิดในเขตของน้ำแข็งเป็นของไม่แปลกที่เดินประเภทนั้น ต่อมาเธอก็เลื่อนเข้าไปใกล้ในพื้นดินต่ออีกหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ก็เห็นมีคน แต่ก็น่าแปลกใจว่าคนถิ่นนี้ ว่าแทนที่จะใส่เสื้อนั้นหนา แล้วก็เทอะทะกันความหนาว กลับกลายเป็นแต่งเสื้อผ้าบางๆแต่มีรองเท้า มีพันแข้งมีผ้าโพกหัวแต่ก็บาง เธอก็มีความสงสัยว่าผ้าบางๆของเขานะ อาจจะเป็นประเภทผ้าบางเนื้อแน่นป้องกันความหนาวได้ดีอาจจะเป็นอย่างนั้น แล้วมองดูทีบรรดาสัตว์ทั้งหลายในเขตนั้นก็มีขนยาว อย่างลิงและค่างเป็นต้นในขนยาวเป็นกรณีพิเศษยาวกว่าที่โลกมนุษย์เรามีมาก เธอก็ลอยลงไปต่ำ อยากจะทราบพื้นความเป็นจริง ว่าดินแดนแห่งนี้มีบ้านใหญ่ๆไหม เธอก็พบความเป็นจริงว่าดินแดนแห่งนี้บ้านใหญ่ๆไม่มี โดยมากจะมีบ้านประเภทอยู่ในถ้ำ หรือว่าขุดดิน ทำเป็นหลังคาอยู่ เข้าใจว่าจะมีความอบอุ่นดีกว่าอยู่พื้นดินมาก ขึ้นไปดูคน คนกับสัตว์มีความเชื่องกันมาก พบคนเดินในป่าสัตว์ป่าเห็นเข้าสัตว์ป่าไม่หนี คนก็ไม่หนีสัตว์ป่า ต่างคนต่างเดินเข้าหากัน คนตีใบยกมือปล่อยเสียงโบเบโบเบ สัตว์ก็ทำหน้าเลิกลักมองไปมองมาก็เข้าใจกันวิ่งเข้ามาหาคน รวมความว่าคนกับสัตว์รู้ภาษากันคือเข้าใจในภาษาซึ่งกันและกัน ตอนนี้เธอก็มีความสงสัย ว่าแต่คืนลอยอยู่อย่างนี้ คงไม่ทราบเรื่องดีอะไรกันแน่ อยากจะลงดูพื้นดิน ก็ลอยลงไปด้านหน้าด้านกลางที่ว่าเห็นคนใส่เสื้อบางๆด้านที่แรก แต่งตัวบางๆคล้ายประเทศไทย ลอยลงไปใกล้ไม่ถึงพื้นดินนัก เพื่อความเร็วก็ตรวจดูเขต ก็รู้สึกว่ามีป้ายบอกชื่อประเทศ เป็นจุดๆเป็นแห่งๆอาณาเขต เขาราบเรียบมาก ไม่มีทหารรักษาการ มีถนนติดต่อกัน มีสายไฟฟ้าท่วมถึงกัน การเดินทางไปมาหาสู่กันไม่มีด่าน ไม่เหมือนกับประเทศไทยไปมาเลเซีย ก็ต้องไปกักตัวที่ด่านนานแสนนานแขกพูดนานกว่าจะรู้เรื่อง หรือดีไม่ดีแขกก็แอคท่ายังไม่ยอมให้ไป แต่ว่าไปดูของเขาเข้าโลกมาสุขเขาจะไปประเทศไหนรู้สึกไปแบบสบายๆไม่มีใครกั้นไม่มีใครกลางไปเพื่ออิสรภาพ แต่ละเขตเข้าไปก็รู้สึกว่าทุกคนต่างคงต่างเป็นมิตร คิดว่าคนที่คิดเป็นศัตรูซึ่งกันและกันคงจะหายาก อันนี้เป็นจุดหนึ่ง ที่จะต้องพิจารณาว่าโลกนี้มีความสุข ต่อไปเธอเห็นคนกลุ่มหนึ่งแต่งตัวสวย เข้าใจว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง ผู้ชายก็แต่งตัวสวยผู้หญิงก็แต่งตัวสวย โลกนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยเพชรนิลจินดา มีเครื่องประดับแพรวๆรู้สึกว่าเขาจะประดับมาก แม้แต่กำไลข้อเท้าของเขาก็มีเพชร กำไลมือของเขาก็มีเพชร ที่คอแทนจะเป็นสร้อยก็เป็นกำไลแท่งใหญ่ แต่รู้สึกจะมีทองบางก็ประดับเพชร เพชรรูปร่างประดับลวดลายต่างๆน่ารัก เนี่ยเขาทำสวยมาก เธอก็เข้าไปหาท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่าทีเป็นผู้ใหญ่มากในคนกลุ่มนั้น เธอก็ถามว่าประเทศนี้ในโลกนี้มีทหารไหม ชายคนนั้นเห็นเธอเขาก็แปลกใจ เขาถามเธอว่าหนูมาจากไหน จุไลก็ตอบว่าหนูมาจากโลกชมพู เขาก็นั่งนิ่งนึกประเดี๋ยวหนึ่ง เขาถามว่าโลกชมพูอยู่ที่ไหน เธอก็ชี้ดูดวงดาวดวงหนึ่งที่อยู่ไกลแสงไกลจากดาวพระศุกร์ เธอบอกว่านั่นคือโลกชมพูที่ท่านอยู่ เขาถามว่าหนูมาได้ยังไง จุไลก็ตอบว่าหนูลอยมา เขาถามว่าคนโลกชมพูลอยเก่งอย่างนี้ทุกคนเลย จุไลก็บอกว่าหนูลอยไม่เก่ง หนูนั่นลอยสู้แม่หนูไม่ได้ และโลกชมพูทุกคนจะลอยเก่งเหมือนกันหรือไม่หนูก็ไม่ทราบ แต่ที่บ้านหนูลอยได้ทั้งพ่อทั้งแม่และลูกลอยได้หมดทุกคนเขาก็แปลกใจ เขาถามว่าโลกชมพูมีทหารมีตำรวจหรือ เธอก็ตอบว่ามีเขาตอบว่าทหารตำรวจมีไว้ทำไม เธอก็ตอบว่าทหารมีไว้ป้องกันประเทศกันการลุกรานของข้าศึก ตำรวจมีการมีไว้ปราบปรามโจรผู้ร้ายเขาก็แปลกใจ เขาถามว่าข้าศึกหมายถึงอะไร เธอก็ตอบว่ามีการรบกัน เขาถามว่ารบกันเป็นยังไง รวมความจุไลงง จึงถามก็บอกว่าที่นี่ไม่มีเครื่องบินรบหรือ ก็ตอบว่าคำว่ารบไม่รู้จัก มีแต่เครื่องบินจะเหาะไปเหาะมาไปเที่ยวที่ต่างๆถ้าไปไกลเกินไปนั่งรถเหนื่อยก็นั่งเครื่องบินไป แต่โลกที่มีความศิวิไลกว่าคือด้านเหนือเขาชี้ไป ที่นั่นเขามีบอลลูนสำหรับเที่ยวเธอบอกว่าทราบแล้ว เธอเขาก็ถามได้ว่าผมข้างหน้านี่หมายถึงอะไรเป็นผมจุกของเธอมีปิ่น เธอก็ตอบว่านี่เขาเรียกจุก เขาก็ถามว่าจุกมีไว้ทำไม เธอก็ตอบว่าจุกมีไว้เพื่อแสดงความเป็นเด็ก เขาถามว่าเธอเป็นเด็กหรือ เธอก็ตอบว่าเป็นเด็ก รวมความว่าคนโลกนี้โง่ทุกอย่าง ไม่รู้จักคำว่าจุก ไม่รู้จักคำว่ารบ ไม่รู้จักคำว่าทหาร ไม่รู้จักโจรผู้ร้ายไม่รู้จักตำรวจ รวมความโลกก็สุขเต็มในโลกความโง่ของคนโลกมนุษย์ แต่ว่าเป็นโลกที่มีความสุขที่สุดที่กว่าโลกมนุษย์มากในบรรดาลูกรักทั้งหลาย มองดูเวลาเหลือนาทีกว่าก็ขอจบโลกก็สุขเพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี